เป็นไร เน็ตผมก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า เน็ตที่ซื้อมาเนี้ยเป็น eSIM แล้วไม่ดี บริษัทนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไปแต่ละที่สัญญาณไม่ค่อยดี นี่ยังดีนิดนึงที่ยังพอไลฟ์ได้นะ เดี๋ยวรอคนดูก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนที่นั่งมั่งไหม จะได้เห็นมุมอื่นๆของที่นี่หน่อย ตรงนี้มันก็เป็นศูนย์อาหารแหละทุกคนนะ กดไลค์ให้ด้วยนะ กดไลค์ให้ด้วย โอ้โห คนดู9คนเลยเหรอ เดี๋ยวพาเดินดูบ้านเมืองเขาดีกว่า ตอนผมเดินไปที่พัก รอน้องอยู่ รอน้องอยู่ที่ยะลานะครับ ยะลาเที่ยวไหนดี เดี๋ยวผมไปเที่ยวยะลาเลย วันนี้ไปทริปไหนเหรอครับ ให้ทายครับว่าผมอยู่ไหน ให้ทายนี่ ดูขวดน้ำ สปอยชัดเจนแล้วนะนี่ บรรยากาศศูนย์อาหาร สวัสดีครับ อยู่ประเทศไหนครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ตามมาจากคลิปท่าแขก อ๋อ แต่ถ้ามา3จังหวัดชายแดนในช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษจริงเหรอครับ ผมว่าผมกำลังจะผ่าน3จังหวัดชายแดนใต้อยู่อะ มันน่ากังวลใช่ไหมครับ หรือว่ายังไงดี ผมควรกังวลไหม หรือว่ายังไง ผมจะผ่านอยู่นะ หรือว่ายังไงดี ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงมั่ง มีเหตุรายวันครับ โอ้โห มีเหตุรายวันเลยเหรอ หรือว่าผมต้องเปลี่ยนแผน ยังไม่ควรไปเนาะใช่ไหม สามจังหวัด ถ้าเสี่ยงก็อย่าผ่านเลยครับ คนพื้นที่เตือนแล้วครับ โอเคได้ ส่วนใหญ่พุ่งเป้าไว้ที่คนไทยพุทธและอาสาที่เป็นคนมุสลิม เวรกรรม คนไทยพุทธ จะมีคลิปรวมยาวๆทุกทริปไหมครับ มีครับ คนพื้นที่เตือนแล้ว โอ้ โอเค เดี๋ยวผมจะ วางแผนใหม่ละ โอ้คุณแม่ชอบดูฝากขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ พี่เป็น introvert จริงหรือครับ พี่อยู่ยะลาเหตุไม่หนักมากแต่เจ้าหน้าที่และทหารดูแล เข้มมากๆอืมเรื่อง introvert ใช่ไหม ผมค่อนข้าง introvert ผมก็ แต่ถ้าเกิดรู้จักกันผมก็คุยได้ปกตินั่นแหละแต่ถ้าเกิดแบบเจอคนใหม่อะไรเงี้ย จีบสาวผมยังจีบไม่เป็นเลยตอนเนี้ย introvert ไหม จีบสาวไม่เป็นมา10 กว่าปีแล้วอะ ที่อยู่ยะลาเหตุไม่หนักมากอ๋ออย่าเสี่ยงดีกว่าครับส่วนใหญ่จะเกิดที่นราธิวาสและปัตตานี โอเวรกรรม โอเคได้ ขอบคุณสำหรับที่เตือนผมนะเดี๋ยวผมจะได้เปลี่ยนแผนเลย อืม อ้าวแล้วแฟนตอนนี้ล่ะครับ ก็นั่นแหละครับ จีบมาตั้งแต่10 กว่าปีแล้ว <chuckles> ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว หมายถึงว่าตอนนี้จีบใครไม่เป็นแล้วไง เพราะหมายถึงว่าเป็น introvert อะจนจีบใครไม่เป็นแล้วอะ จริงๆมีอย่างหนึ่ง ที่ผมอยาก ออกจาก comfort zone ที่มาท่องเที่ยวครั้งนี้ก็คือ การได้นอน hotel นั่นแหละ เพราะว่า ผมไปท่องเที่ยวอย่างที่ผมบอกผมค่อนข้าง introvert และเข้าสังคมไม่เป็นใช่เปล่า ผมก็เลย มาเที่ยวครั้งเนี้ยผมก็เลยจะเที่ยวแล้วนอนแบบเป็น hotel อย่างเดียว เพื่อที่จะได้แบบเจอผู้คนอยากจะลองแบบพูดคุย อยากจะลองอะไรอย่างเงี้ย เออ ว่าถ้าเกิดเราไป hotel ถ้าเกิดเราไปท่องเที่ยวแล้วเรานอนแต่โรงแรมห้องส่วนตัวอย่างเงี้ย เราก็อยู่แต่กับตัวคนเดียวอย่างเงี้ย มันจะได้พูดคุยกับใครไหมแล้วมันจะบทสนทนาเรามันจะพูดเป็นไหมอะไรเงี้ยผมก็มานั่งคิดเออท่องเที่ยวจะลองดูดิว่าจะนอน hotel จะเป็นยังไง เผื่อได้เจอผู้คนพูดคุย ถือว่าพี่เก่งมากๆก็ คือ ผมพยายาม อายุผมอะเยอะแล้วนะ ผมก็เลยอยากลองทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบยังไงดีอะ ที่ผมไม่เคยได้ลองมาเออผมก็เลยอยากลองเพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วมันมัวแต่แบบติดกับดักกับ comfort zone ตัวเองอยู่แต่ในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูไม่ไปไหนสักทีชีวิตเออ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย ชีวิตเรามันต้องมีอะไรมากกว่านี้ไหมวะไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งของหรือเงินทองอะไรนะแต่หมายถึงว่า ชีวิตเราอายุขนาดนี้แล้วเราควรไปได้ไกลกว่าประเทศแค่นี้ไหม เราควรไปท่องเที่ยวอะไรที่มันท้าทายกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็คิดนะ ไม่ได้ไปแต่แบบตัวเมืองไปแบบตามที่เขาไปกันอะไรอย่างเงี้ย อืมอยากไปนอกเมืองอยากไปที่ คนไปน้อยๆบ้างไปยากกว่าเดิมบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นอย่างนั้นมากกว่า อืมมันน่าจะดูท้าทายกับชีวิตกว่าไง ในความคิดผมนะแต่สำหรับคนที่ท่องเที่ยวแบบไหนอันนี้แล้วแต่เราไม่ก้าวก่ายกันอยู่แล้วนะ เช็กได้ตามเพจข่าวท้องถิ่นแต่ละจังหวัดครับน้องมันก็มีจุดที่ปลอดภัยและไม่ปลอดภัยแต่ภาพรวมสถานการณ์ช่วงนี้ไม่แนะนำอย่างยิ่งครับได้เลยครับ ผมก็ intro นะไม่กล้าเลยสักเรื่อง ชอบพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง พอถึงจุดหนึ่งอะ มันก็จะอยาก ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออในความคิดผมนะ ผมว่า มันอันนี้สำหรับตัวผมนะมันเบื่อเบื่อที่ อยู่แต่เดิมมาอายุขนาดเนี้ย มันก็แก่แล้วนั่นแหละ ก็เลย ว่าถ้าเกิดเรา มัวแต่อยู่เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยมันชีวิตมันก็ดูไม่ได้มีสีสันอะไรมากมายชีวิตผมอะเอา